ครับเราจะให้ไปดูกุมารทองครับที่อาจารย์ชินพรได้เททองหล่อได้นำชนวนจากพระกริ่งชีนบัญชรและก็ขุนแผนยอดขุนพลแล้วก็ชนวนต่างๆและแผ่นยันแผ่นจานนะฮะเราไปดูครับกุมารทองดูดซับเป็นยังไงนะฮะครับสวยงามมากนะฮะกุมารทองดูดซับนี่อาจารย์
ครับไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวใหญ่
เป็นยังไง ครับ
ตัวกลางแล้วก็ตัวเล็ก
ครับ
ลักษณะคือ เราพยายามจะเอากุมารที่ยังอยู่ในท้องฮะนี่เป็นรูปที่ถือว่าใกล้เคียงที่สุดที่ยังนอนนอนอยู่ในท้องแม่
ครับ ครับ
ยังไม่คลอดออกมา
จากดูดโลกนี่มาเป็นดูดซับ เพราะด้านหลังมันจะมียันเทาะเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะฮะแล้วก็ที่อยู่ข้างหลังคือ
แม่พายพายแม่ส้มพายอีส้มพายอีส้ม
พายพายส้ม
ครับครับ
ครับต้องไปใช้ภาษาพ่อคุณราม
ครับ
แต่ว่าพายแม่ส้มและพายคุณส้มบางทีอีส้มฟังแล้วมันจะแค้นไงแม่บางทีมันไม่รู้ว่าหาว่าดูถูกเลยต้องเรียกให้คือเป็นการยกย่องพายอีส้มนะฮะครับเราจะไปดูกุมารทองดูดซับนะฮะซึ่งจะสร้างโดยมูลนิธิหลวงปู่ทิมอันนี้จะเป็นตัวใหญ่
อันนี้เป็นตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่นะฮะ
ตัวใหญ่ที่ขุนแผนอุ้มไว้
ครับ
ในรูปขุนแผนนะจะอุ้มไว้
ครับครับ
อันนี้เป็นลักษณะเดียวกับออกมาจาก
ครับ
ท้องมันยังไม่ออกจากในท้องครับ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่อาจารย์สำคัญมากมีคนถามเยอะนะฮะว่าทำไมมันมีมันๆแบบนี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ ฮะ ไอ้นี่เราก็เอาน้ำมันน้ำมันผีส้มนะคือ
ครับ
คือน้ำมันที่หลวงปู่ท่านทำเป็นสีผึ้ง
ครับ
อ่าเอามาชโลมไว้หน่อย
ครับ
เพื่อจะให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าเวลาออกให้บูชาก็จะมีลักษณะนี้
ครับอันนี้ก็คือเป็นกุมารดูดซับข้างหลังก็คือเป็นยันเทาะ
เป็นยันเทาะครับ
เทาะตัวนี้ก็คือสุดยอดของยันมหาอุด
ครับ
ครับอุดอสรุดอก็คืออุดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคล
ครับ
และอุตตมะก็คือฟาร์มอุดมพรั่งพร้อมไปด้วยลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะ
ครับครับ
นี่คือสุดยอดของมหายันนะฮะตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพิธีกรรม
ครับ
วันที่สามเนี่ยอาจารย์ก็อาจารย์จะประกอบพิธีกรรมตามขั้นตอนโบราณ
ครับ
ครับก็คือบางท่านก็บอกว่ามันไม่ดีมันผิดกฎหมายมันอะไรนะคือบางท่านเนี่ยผมจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะท่านที่ชมรายการอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะพิธีตรงนี้มันมีตามตำรับตำราพิชัยสงคราม
ครับพิธีครับพิธีนี้มีตามไอ้ตำราพิชัยสงคราม
ครับ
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 ถ้าเผื่อในตามตำราจริงๆเนี่ยท่านว่าจะต้องไป ลนน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ผ่าท้องเอากุมารออกมาครับ
ครับ นี่อาจารย์ นี่คือในตำราโบราณตำราพิชัยสงครามนี่คือการ เขาเรียกพิธีกรรมกุมารทองก็คือการย่างกุมารทอง
ครับฮ่าฮ่า
นะ ครับนี่คุณขุนแผนตอนที่ผ่าท้องบัวขี้แล้วก็ทำย่างที่ถ้ำของบัวขี้ที่กาญจนบุรี
ครับ
ตอนนี้เขาจะมีพิธีกรรม พิธีกรรมยังไงอาจารย์
พิธีกรรมก็จะมีไอ้ภาวนากถาอาคมเรียกอัครยังตั้งรูปตั้งน้ำ
ครับ ครับตั้งธาตุ
เรียก ตั้งธาตุ
แล้วก็ตั้งราชวัตรฉัตรธง
ตั้งราชวัตรฉัตรธงเพื่อกันไอ้สิ่งเลวร้ายสิ่ง
พวกสัมภเวสีที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยนะ
ที่ ที่ที่ที่มาที่ที่มาที่จะมาทำลายพิธี
ครับ
คือคนทำได้อย่างนี้จะต้องมี วิชาอาคมแก่กล้าครับ
ครับต้องอาจารย์ชินพรผมก็ทำไม่ได้เพราะสมาธิเราไม่แน่ไม่แน่นใช่ไหม
ต้องมี ครับต้องมีอาคมแก่กล้าหน่อย
แล้วก็เสาต่างๆเนี่ยพวกเมาไม้เนี่ยต้องใช้ไม้มงคลหมดใช่ไหม
ครับใช้ใช้ไม้มงคลเก้าอย่าง
เก้าอย่างนะฮะ
ครับ
ครับก็อาจารย์ก็จะวันที่สามก็จะประกอบพิธีตามขั้นตอนโบราณทุกประการเลยนะฮะ
แล้วก็ ครับ
ครับก็นี่คือพิธีนี่ฮะเขาก็จะมีตำราบางท่านบอกว่ามันไม่ดีมันผิดกฎหมายถ้าคุณเอาคนเป็นๆไปย่างเนี่ยผิดกฎหมายนะฮะแต่ถ้าคุณมีอุปเทศมีลักษณะว่าเป็นของเปรียบเทียบอะไรเนี่ยมันจะผิดกฎหมายได้ไงผมถาม
ครับนี่เราจะทำเพื่อให้มันไอ้คงรักษาไอ้ประเพณีเดิมเอาไว้
ประเพณีพิธีกรรมแต่นี้ถ้าผิดกฎหมายนะ
เพราะว่าคนจะไม่ค่อยได้เห็นอยู่แล้ว
อาจารย์ถ้าผิดกฎหมายต้องไปจับเรื่องคนที่ย่างคือต้องไปจับขุนแผนก่อนเลย
ครับ
นะต้องไปแจ้งจำแจ้งความจับขุนแผนก่อนเลยใช่ไหม
ครับ
คือเป็นประเพณีที่เขาเขียนไว้ในตำราพิชัยสงครามแล้วก็สมัยก่อนสมเด็จพระพันรัตน์วัดปากแก้วเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยท่านได้กำหนดเรื่องของเวทมนต์คาถาและเขียนตำรับตำรามาจนถึงทุกวันไม่ว่าจะการจะสร้างพระกิ่งเนี่ยนะครับพระกิ่งยังพระกิ่งชีนบัญชรโลกนาถตำรามาจากไหนจากสมเด็จพระพันรัตน์ที่ตกทอดไปถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส
ครับ
แล้วก็มาถึงใครไหม เจ้ามาสังฆราชแพรแล้วก็มาถึงเราทุกวันนี้เลยนะฮะมีตำราหมดใช่ไหมครับอันนี้คือเครื่องรางของขลังนะบางท่านก็บอกว่าเป็นสายดำเป็นสายขาวครับทุกอย่างถ้าเราทำด้วยเจตนาดีเจตนาบริสุทธิ์ไม่ต้องกลัวนะฮะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงในโลกนี้นะฮะ แล้ววันนั้นนะอาจารย์ก็จะทำพิธีหุงน้ำมันใช่ไหม
ครับหุงน้ำมัน
หุงน้ำมันได้ทำไงอาจารย์
หุงน้ำมันก็เอาสีผึ้ง
สีผึ้ง
ไอ้ตามตำรานะฮะสีผึ้งว่านมงคลต่างๆมา
อืม ครับ
ใส่กระทะเคี่ยวต่อหน้าขุนแผน
ครับ อันนี้ก็คือน้ำมันที่อาจารย์จะหุงในวันที่สามนะฮะครับแล้วก็จะบรรจุอยู่ในตลับอันนี้คือตลับไม้ตะเคียน
ครับ
ครับจะมีกุมาร กุมารอยู่ด้านในนะฮะตลับไม้ตะเคียนอาจารย์ก็จะมีจานท่านท่านดูตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะฮะคือต้องดูตะแคงตะแคงจะมียันห้าเป็นยันของรูปุทิม
ครับเขาเรียกว่ายันมหาจินดามณีของลูกทิมเป็นยันเมตตามหานิยมอย่างสูง
อ่า ยันเมตตามหานิยม
ครับ
แล้วก็ตลับทุกใบก็จะมีตอกโค้ดอยู่ด้านหลังนะฮะท่านต้องมาดูเองนะฮะอันนี้คือไม้ตะเคียนสองร้อยปีอันนี้ผมประกาศได้เลยนะผมได้รับความเมตตาจากอาจารย์สิงห์เจ้าวาดวัดเตมิตรอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับท่านบอกว่าเป็นตะเคียนสองร้อยปีแล้วตะเคียน
ครับครับ
ต้นนี้มีตัว นะฮะมานั่งร้องไห้ร้องห่มท่านก็ต้องทำบุญโกรธอาทิตย์แล้วก็ผมก็ได้ไม้นี้มาให้อาจารย์ชินพรแล้วมากึงเป็นตลับที่จะใส่กุมารดูดซับพร้อมทั้งสีผึ้งใช่ไหม
ครับแล้วก็
ครับ
เราก็เอาผงไม้ตะเคียนนี่มาผสมทำสีผึ้งด้วย
ผสมตามครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตลับไม้พุทธบางท่านถามว่าไม้พุทธคืออะไร
ครับ
ไม่ให้ต้นพุทธรักษานะไม้พุทธที่ขึ้นตามข้างโบสถ์ข้างวิหารข้างศาลาอายุเป็นร้อยปี
ครับ
ปัจจุบันเป็นไม้ที่เขาควบคุม
ครับ
ครับอาจารย์ชินพรก็มาใส่สีผึ้งแล้วก็มาใส่กุมารแล้วก็จะมีจานอักขระไว้เป็นยันห้านะฮะครับอยู่นี่นะครับอยู่ด้านด้านหน้าท่านมองตรงนี้อาจจะไม่เห็นนี่นะเห็นลางๆนะฮะแล้วก็ยังมีโค้ดนะฮะครับส่วนกุมารที่เพียวๆนะฮะเป็นเนื้อสำริด
ครับ
ครับนี่คือสุดยอดของเรื่องราวต่างๆเลยนะนี่คือกุมารดูดซับนะเนื้อสำริดนะอาจารย์ข้างหลังก็จะเป็นยันเทาะทุกตัวจะมีโค้ดนะฮะแล้วก็ท่านที่จะเรียกว่าจะให้มีสีผึ้งอยู่ใช่ไหมก็ยังมีแบบนี้อีกนะ
ครับ
นะอันนี้
ไอ้นี่ตัวเล็กตัวจิ๋วเล็กที่สุดครับ
ตัวตัวจิ๋ว
ครับสำหรับพกพาได้
ครับสวยงามมากนะตัวจิ๋วนะฮะครับเป็นเครื่องรางของขลังสุดยอดของเมตตามหานิยมนะฮะครับสร้างตามแบบฉบับพิธีการของโบราณทุกประการเลยนะฮะครับแล้วท่านบูชาแล้วนะฮะท่านก็ได้วัตถุมงคลไปบูชาพกพาราธนาติดตัวเงินรายได้ครับเข้าไปสู่สังคม ครับไปสร้างมณฑป สร้างหออะไรนะฮะ
หอระฆัง
หอระฆังเวลาคนไปอธิษฐานตีระฆังนะจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องที่ไปอยู่บนสวงสวรรค์มันจะดังไปถึงสวรรค์เลยนะฮะครับนี่คือบุญกุศล
ครับแล้ว ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็นำเอารายได้ตรงนี้เอาไปเลี้ยงเด็กกำพร้าที่วัดโบสถ์วรดิตที่อ่างทองนะฮะครับนี่คือกริ่งชีนบัญชรโลกนาถเราจะให้ดูนะฮะครับก็จะมีเนื้อนวโลหะแล้วก็จะมีก้นทั้งก้นทองคำนะฮะแล้วก็ไอ้นี่คือก้นนวโลหะ
ครับแล้ว ครับ
ทำไมอาจารย์ต้องเอาเสือ
ก็พอดีปีขานเป็นปีเสือครับแล้วก็พอดีหลวงพ่อบัวที่ท่านเททองท่านก็เกิดปีเสือและผมคนทำก็เกิดปีเสือ
ปีขาน ครับ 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 ครับ
ครับ
แล้วก็เอาได้มวลสารจากเขาเรียกว่าสามยอดตะวันออกก็คือมวลสารจากหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดก็คือนี่สัญลักษณ์ของหลวงพ่อคงเนี่ยนะ
ครับครับเพราะ
ครับก็จะมีก้นเงินนะฮะครับท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยที่มูลนิธิหลวงปู่ทิมนะฮะครับส่วนเรื่องของกุมารนะฮะนี่ครับอันนี้สร้างมาเยอะนะ
ที่สร้างสิบเก้าตัวครับ
สิบเก้าตัวตอนนี้คิดว่าคง
ครับครับ น่าจะหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะครับจะมีอักขระนะ
ครับครับ แล้ว เอ่อเอ่อนอกจากจานจะลงเลขทุกตัว
ลงเลขมาลงโค้ด
ทุกตัวหนึ่งถึงสิบเก้าครับ
ลงหมายเลขทุกตัวเลยนะฮะ
ครับครับครับ
ครับนี่คือเรื่องราวแล้วก็ยังมีเหรียญในนี้เหรียญนะฮะครับเหรียญ ชีนบัญชรโลกนาถครับนี่ยังไม่มีใครเห็นเลยนะเพราะ
อันนี้สร้างเป็นที่ลึกว่าได้สร้างพระกริ่งชีนบัญชรโลกนาถขึ้นไว้ครับ
ครับ เนื้อทองคำหมดแล้ว
ครับครับ
เนื้อเงินยังมี
เนื้อเงินเนื้อเงินก็รู้สึกจะหมดแล้วเหลือแต่เหลือแต่เนื้อ
เนื้อนวะ ครับ นวะนะฮะครับด้านหลังก็จะเป็นยันของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะฮะ
ครับเหลือแต่เนื้อทองแดง ครับครับ
ครับก็ท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยเนื้อทองแดงนี่องเหรียญเท่าไหร่อาจารย์
เหรียญละร้อยฮะ
เหรียญละร้อยครับทองแดงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะฮะท่านจะไปบูชาได้ที่วัดละหารไร่หรือจะโทรศัพท์ไปที่มูลนิธิเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่นะฮะครับมีเนื้ออะไรเหลืออยู่บ้างก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวก่อนจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจเราไปดูนะฮะจะมีพายคู่และพายเดี่ยวนะฮะพายคู่และพายเดี่ยวเป็นพระ ผงที่ว่าอาจารย์ชินพรเนี่ยทำแบบโบราณเลยนะ
คือพายคู่พายเดี่ยวเนี่ยก่อนที่หลวงปู่ทิมจะสร้างขุนแผนขึ้นมา
ครับ ครับ
ท่านจะสร้างพายคู่และพายเดี่ยวก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์
ครับท่านจะสร้างพายคู่และพายเดี่ยว
ครับ แล้วด้านหลังฝังอะไรฮะ น้ำมันพาย
ข้างหลังนี่ฝังน้ำมันฮะ
โอ้โหนี่มันสุดยอดเลยนะ
ฝังน้ำมัน น้ำมันครับฝังน้ำมัน
ผมเห็นนี่ผมยังชอบเลยนะครั้ง
ไอ้ไอ้นี่มีน้อยครับ
มีน้อยนะฮะ
ครับครับจะทำ
ครับเราไปดูอีกองค์หนึ่งนะฮะครับอ่านี่ครับนี่ก็เป็นพายคู่นะฮะ
นี่พายคู่ครับ
ครับก็เดี๋ยวคอยติดตามนะฮะครับช่วงหน้าคอยติดตามช่วงนี้ก็ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งก่อนครับ